ครับ กิจกรรมความเพียรไหว้ครู68 วันที่ 1 มกราคม ครั้งที่ 30 ตอนที่ 2 บทที่ 8 บทสวดจักรพันธสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, yampiyéhi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yā taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho อริยสัจจังโยตันสะสาเยวาตัณหายะเอ อาเสสาวิราคานิโรโทจาโคมานิทัสสะโคปฏิอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธาคามีนีปฏิปทาอริยสัจจัง อายาเมวะอริโยอันทาอิโกมะโขเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานีทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานีทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปาตัน เมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานีทังทุกขาสมุทัยโย อริยสัจจังปาหีนันติเมภุกเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัน สัจสิกาตันพันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชา อุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจาชิชาจันติเมภิกขเวบุเปอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอีทัง ทุกขานิโรธาคามีนีปฏิปภาริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานีทังทุกขานิโรโทนิโรคทามินีปฏิปภาริยสัจจันภาเววัฏานพันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานีทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิตถาริยสัจจันภาวิตันติเมภิกขเวบุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิยาวากีจันจาเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจจันเจสุเอวันติปริวัต ตังทวาสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมเกสมมเกตตสมาตานิยาปชชาสเหวนานุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญญาสิง ยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวสกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสตังอโหสิอาทาคังภิกขเวสทเวโลเกสมังสเกสมังสเกสัสสมณธรรมานิยาปชานาสเทวมานุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจยาสิงญาณัญจปนาเมนตนังอุตมาทิอุปมาเมวิมุตติรามันติยาจตินันทิกานิบุนาปโวติอิทัมโวจา ปานตามนาวันตาภกิยาภิกขุภควโตอาภิสิภิกนันตุอิมานิจาปนาเวยายากาลนาติพยามาเนปจาปโตโอกัญญันตาวิรายะวิตามลังติกาตะโกปนาปฏิวิอังกิจิสมุทยังธัมมังมังสันพันตังนิโรธามันติภวติเตจะภควตาธัมมาจเกคุมบาเทวาตถามนุนาเวสุงเอธัมภควตาภารณติยังอิทิปตเนภิกขตยาอนุตตรังสัมมาจกังปวัติตัง อัปปติตาจตมาเนจนามานุนาเนนาวะเทวนาวามเลนาวะพมุนาวาเกนะทีวะโกกันมิตาคุมมนังเทวนังตตตุวาตตุมาราชาธิกาเทวตตมุนาเวสุงจตมหาธาริกานังเทวนังตตตุวาตวาติสาเทวตตนุวาเวสุงตวาติสานังเทวนังตตตุวายามาเทวาตตตุนาเวสุงยามนังเทวนังตตตุวาตุสิตาเทวาตตนุนาเวสุงตุสิตานังเทวนังตตตุวา นิมานาลาติเทวาตตนุนาเวสุงนิมาลานาตินังเทวนังตตตุวามารินังนิติรวาตตติตวาเทวาตตนุนาเวสุงปณิมิตวะตาปฏินังเทวาตตตุวาพัมมายิกาเทวาตตมุนาเวสุงเอตัมภควตาปาลนติยังอิตปตเน ภิกขทาเยอนาตรังธรรมจักกังปปติตังอัมปวะติยังสมเนนะวาพัมมเนนะเทวาเทนะ วามะเลนะวาพมุนาวาเกนะจีวาโลกันมิติอิติหาเนนะชเนนะเตนะมุตเทนะยวาพัมมโลกาตโตอัมพุคาชติยายาจาตตาตาอาสิโลกาธาตุสังกปีสังกปีสัมปเวทิอปมโนจโลลาโสโอภาโสโลเกปตุละโหสีอติกัมเมวะเทวนังเทวานุวะภาวังอัทโขภควาอุทานังอัทาเนสีอัญญสีวัตโขโกทัญโยอัญญาสิวัตตาโภโกทัญญติอิติทังหายันนโตโกทัญญันสาอายาโกทัญโยเทวมนังอโหสีติ